สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ Midlane Channel ครับ วันนี้เราอยู่ในช่วง Player Profile ครับ กับกองหน้าดาวรุ่งครับ อย่างเบนจามินเซสโกครับกองหน้า wonderkid ครับ เป้าหมายในการเสริมทีมของหลายทีมครับ ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยเจ้าตัวก็เรียกได้ว่าตกเป็นข่าวอย่างต่อเนื่องครับ กับทั้งปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับรวมไปถึงสิงห์บลูเชลซีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือว่าอีกหลายทีมในยุโรปที่กำลังสนใจในกองหน้ารายนี้ครับโดยปัจจุบันครับเบนจามินเซสโกครับค้าแข้งอยู่กับทีมดังในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันอย่าง RB Leipzig นะครับในซีซั่นนี้เจ้าตัวลงสนามให้กับ RB Leipzig ไปทั้งหมด 42 เกมครับยิงได้ 18 ประตูกับ 2 แอสซิสต์นะครับก็ถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมครับกับการลงเล่นในศึกบุนเดสลีกาซีซั่นแรกนะครับโดยเบนจามินเซสโกครับเกิดเมื่อวันที่ 31 พฤษภาคมปี 2003 นะครับปัจจุบันอายุ 21 ปีครับส่วนสูง 195 เซนติเมตรนะครับตำแหน่งที่เล่นก็เป็นกองหน้าตัวเป้าถนัดเท้าขวาสโมสรปัจจุบัน RB Leipzig ครับโดยเส้นทางอาชีพนักฟุตบอลของเจ้าตัวครับ เจ้าตัวเนี่ยก็เริ่มเล่นกับทีมเยาวชนในประเทศบ้านเกิดครับ อย่างทีมราซีดี ก่อนที่นะครับจะได้โอกาสในการย้ายไปลงเล่นทีมอย่างเอนดูราดูครับ เป็นสโมสรใน ลีกสโลเวเนียครับ ซึ่งเป็นลีกภูมิภาคนะครับ ก่อนที่จะย้ายกลับมานะครับสโมสรบ้านเกิดในปี 2014 นะครับ ต่อมาในปี 2016 ครับเรียกได้ว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องฟุตบอลครั้งนี้ของเจ้าตัวครับ เมื่อเจ้าตัวเนี่ยเรียกได้ว่าเติบโตขึ้นอีกครั้งในการย้ายไปลงเล่นสโมสรอย่างเอสโคนะครับซึ่งเป็นสโมสรลีก 2 ในสโลเวเนีย ซึ่งครับก็เรียกได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นในการเล่นศูนย์หน้าตัวเป้าอย่างแท้จริงครับ เมื่อแข้งรายนี้ครับเรียกได้ว่าตลอด 2 ปีครับเจ้าตัวเนี่ยยิงไปถึง 59 ประตูครับจากการลงเล่น 23 เกม ในทีมระดับเยาวชนต่ำกว่า 18 ปีครับจนในปี 2018 ครับสโมสรดอมซาเล่ครับก็คว้าตัวดาวเตะวัย 16 ปีรายนี้ไปร่วมทีม ก่อนที่จะเป็นสโมสรอย่างเรดบูลซาลซ์บวร์กครับที่เห็นคุณภาพในตัวนักเตะรายนี้ครับคว้าตัวไปร่วมทีมด้วยสัญญา 3 ปีในปี 2019 ครับหลังจากเซ็นสัญญา 3 ปีกับเรดบูลซาลซ์บวร์กครับ เจ้าตัวเนี่ยถูกปล่อยตัวนะครับแบบยืมตัวให้กับสโมสรอย่างไรเฟอริงครับใช้งาน 2 ปีเลยทีเดียว โดยปีแรกเนี่ยเจ้าตัวยิงได้แค่ 1 ประตูเท่านั้นครับจากการลงเล่น 15 เกม แต่ในฤดูกาลต่อมาเจ้าตัวสามารถปรับตัวได้อย่างยอดเยี่ยมครับทำผลงานได้เด่นชัดมากขึ้น โดยในฤดูกาล 2020-2021 ครับเจ้าตัวเนี่ยยิงไปถึง 21 ประตูกับ 6 แอสซิสต์จากการลงเล่น 29 เกมครับ ส่วนในนามทีมชาติครับ เจ้าหนูรายนี้ก็เรียกได้ว่าติดทีมชาติสโลเวเนียชุดใหญ่ครับตั้งแต่ปี 2022 และทำให้เจ้าหนูรายนี้กลายเป็นผู้เล่นอายุน้อยที่สุดครับโดยวัยเพียงแค่ 18 ปี และยังเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดในนามทีมชาติสโลเวเนียที่สามารถทำประตูได้อีกด้วยครับจนในที่สุดครับเจ้าตัวก็ได้กลับมาลงเล่นให้กับเรดบูลซาลซ์บวร์กครับซึ่งเจ้าตัวก็ตะบันไป 10 ประตูกับ 7 แอสซิสต์จากการลงเล่น 37 นัดในทุกรายการครับโดยเจ้าตัวเนี่ยมักจะถูกลงสนามเป็นตัวสำรองครับเป็นทีเด็ดในครึ่งหลังและนับว่านี่เองครับที่เป็นจุดกำเนิดแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นเวทีแจ้งเกิดของเจ้าตัวอย่างแท้จริงครับโดยในเวลานั้นครับก็เรียกได้ว่าผลงานอันยอดเยี่ยมของเจ้าตัวนะครับก็ทำให้เจ้าตัวเนี่ยกลายเป็นดาวรุ่งที่ถูกจับตามองนะครับแล้วก็ถูกตั้งฉายาว่านิวฮาแลนด์ครับด้วยส่วนสูงมากถึง 194 เซนติเมตรครับบวกกับการลงเล่นสโมสรที่เรียกได้ว่าเป็นบันไดในการสร้างชื่อของเออร์ลิง เบลฮาแลนด์นะครับก็ไม่แปลกใจครับที่ดาวเตะรายนี้เนี่ยจะถูกตั้งฉายาว่าเป็นนิวฮาแลนด์ครับโดยนอกจากส่วนสูงที่เป็นจุดเด่นของเซสโก้แล้วเจ้าตัวก็ได้การยอมรับนะครับว่ามีสปีดที่รวดเร็วครับที่เรียกได้ว่าอาจจะเหนือกว่าฮาแลนด์ด้วยซ้ำแม้ว่าเจ้าตัวเนี่ยอาจจะไม่ได้แข็งแกร่งในเรื่องร่างกายเท่ากับฮาแลนด์ก็ตามครับและอย่างที่รู้กันนะครับว่าเรดบูลซัลซ์บวร์กคือทีมที่มักจะสร้างนักเตะดาวรุ่งนะครับเก่งๆสู่ตลาดนักเตะมากมายหลายคนแล้วนะครับก็ไม่แปลกใจที่เจ้าตัวนะครับจะได้รับการจับตามองจากหลายสโมสรแต่สุดท้ายแล้วครับโอกาสนะครับในการก้าวสู่เวทีที่ใหญ่ขึ้นกับเวทียุโรปนะครับก็เป็นทีมในเครือเดียวกันอย่าง RB Leipzig ครับที่คว้าตัวดาวเตะรายนี้ไปร่วมทีมแล้วก็ลงเล่นในศึกบุนเดสลีกาในซีซั่นที่ผ่านมานั่นเองครับโอเคครับเพื่อนๆเนี่ยอาจจะพอรู้จักมาพอสมควรแล้วนะครับสำหรับเบนจามิน เซสโก้นะครับก็เรียกได้ว่าโอกาสในการย้ายทีมเนี่ยก็มีโอกาสเกิดขึ้นครับสำหรับดาวเตะรายนี้ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับโดยสถานการณ์ปัจจุบันก็ต้องยอมรับว่าเป็นทีมอย่างปืนใหญ่อาร์เซนอลครับสโมสรชั้นนำนะครับจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่เรียกได้ว่าล็อกเป้าครับเตรียมทุ่มเงินคว้าตัวเบนจามิน เซสโก้เข้าไปร่วมทีมให้ได้นะครับก็เรียกได้ว่าก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นทีมไหนที่ได้ดาวเตะรายนี้ไปร่วมทีมครับโอเคครับและเพื่อนๆเลยครับมีความคิดเห็นอย่างไรว่ากองหน้ารายนี้เนี่ยจะได้ย้ายทีมไปร่วมทีมทีมไหนนะครับลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับสุดท้ายแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่อง Midlane Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ See you again ครับผม